ทดลองสตรีมยาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งเลิกงานนะคะ ทำถูกไหมเนาะ ข้อยเฮ็ดถูกบ่ข้อยเฮ็ดถูกบ่พี่น้อง เป็นแบบนี้อะ มันต้องเปิดกล้องเหรอ นี่ปิดกล้อง อันนี้เปิดกล้อง จั่งใดล่ะ ว่มๆเศร้าๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่ทาก้อยลองไลฟ์สตรีมยาด เพิ่งเลิกงาน หัวแตะเลิกงาน ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง พี่ทาบอกว่าสวัสดีจ้าเพิ่งตื่นนอนว่าซั่นนะคะ หัวแตะเลิกงานค่ะพี่ทา ไปเก็บผักขี้เหล็กอัน เกาหลี เก็บผักเกาหลีใต้ เก็บผักขี้เหล็กเกาหลีมา พอสิมาแกงก็บ่ทันได้แกงดอก พี่ทาคะแล้วเขาวางบันไดวางยังไง ถามพี่ออฟย่านเพิ่นบ่ว่างเด้ วางบันไดให้หมู่ขึ้นนำแหม เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น วางบันไดวางยังไง วิธีวางบันได อ๋อ นี่บ่ที่มันเป็นรูปเพื่อนสองอันนี้บ่ฮะ สองคนนี่บ่ แล้วก็บวกใช่ไหม แล้วก็ copy แล้วก็ นี่ 상추 <laughs> นี่
사모님 아들.
네. อ๋อ วางบันไดยังไงอะ เฮ็ดหม่องไหนนะพี่ท่า ที่มันเป็นรูปคน รูปคนสองอัน นี่รูปคนสองอัน ตัวที่ว่า GUESTS แตะตรงนี้แล้วก็กดบวกใช่ไหม แล้วก็มันมีอันเนี้ย แล้วเราไปวางลิงก์ตรงไหน คัดลอกเหรอ คัดลอก <laughs> แล้วเราวางตรงไหน โอ้ย เฮ็ดบ่เป็น วางตรงไหน พี่น้อง
ขนมให้เราครับ
เนี่ย
ให้สองห่อ ซื้อมาสาม
อ๋อ แล้วมาเก็บผัก พี่พิธาเราบอกบ่รู้ว่าวางหม่องใดหั้นเดะ มันมีอันนี้อยู่หม่องเป็นรูปเพื่อนเนี่ย แต่บ่รู้ว่าวางลิงก์หม่องใด
วางหม่องใด
เออ วางบันได
ถามพี่ออฟเนี่ย
โทรให้หน่อย โทรถามพี่ออฟให้หน่อยนี่ โทรถามแกหน่อย แกตื่นหรือยัง แล้วหัวหล่อแล้วมาเก็บผัก สวัสดีค่ะ น้องปารินเที่ยวไหนนะคะ ตอน
บ่ได้ฮู้ก็ถามมันตัว
ถามพิธาแล้ว แล้วว่าหม่องรูปคนนี่ล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเฮาสิเอาไปวางหม่องใดจั่งซี้แหม เนี่ยมันขึ้นบอกอยู่นะเนี่ย มันขึ้นบอกอยู่ แต่ว่า เนี่ย
วางไว้ไสก็ได้ตัว
ถามพี่ออฟให้หน่อย โทรไปเลย
แบบ
เนี่ยไปวางตรงไหน โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมาอ๋อ เช็คอยู่ Facebook Message Facebook Message ของพิธาเครื่องอัน เครื่องพอชาร์จแบตอยู่ เครื่องไอเดียชาร์จแบตอยู่พิธาแป๊บหนึ่ง อยู่ใน message แล้วส่งมาแล้วพ่อ เดี๋ยวเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งค่ะพิธา งมๆเศร้าๆไปเฮ็ดก็บ่เป็น
ก้อยก็เข้าไปที่มันมีรูปสองคนแล้วสิมีหมายบวกมันบ่ก้อยก็คลิกเข้าไป
อืม คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไปแล้วมันก็สิมี ก้อยก็สิ แท็บอยู่หม้องที่ว่า StreamYard แล้วก็แท็บแล้วก็เฮ็ดที่ว่ามันสิมีบอกว่า copy
นี่
copy แล้วก็ ไป
ไปหม้อง StreamYard Copy
แล้วก็ไป
Copy อ่ะ
paste อยู่ comment แล้วมันก็สิขึ้น
คำแม่
สมมุติว่าอันก้อยไป comment แล้วก้อยก็ ว่าเอามือ แตะลงไปแล้วก็ค้างไว้2-3วิ
อันใด
แล้วก็ลิแล้วก็
เข้าไป
paste
เนี่ย
อันคำภาษาอังกฤษว่า
เข้าไปในครับ
paste มันสิขึ้นมา แปลว่าอันบัดทีนี้ก้อยก็
กดเข้าไปกัน
กดแล้ว
ไป comment แล้วก็ paste ไว้คนสิเห็น
นี่คอมเพจ นี่
กดแชร์สักสอง
อันนี้อีกเห็นบ่
สอง อ่ะ
กดแชร์แต่
ก็แชร์ ไม่
แชร์แล้ว
ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้กำลังหาวิธีวางบันได
ก้อยก็เข้าไปที่มันมีรูปสองคนแล้วสิมีหมายบวกมันบ่ก้อยก็
อืมกด
อ่า
คลิกเข้าไป
อ่า
คลิกเข้าไปแล้วมันก็สิมี
บวก คลิก
นี่มันสิขึ้น
ก้อยก็สิ แท็บอยู่หม้องที่ว่า StreamYard
แท็บขึ้นไป แท็บ
แล้วก็
นี่นี่นี่
แท็บแล้วก็เฮ็
นี่
อ่า
ดที่ว่ามันสิมีบอกว่า
อืม
copy
ไป
แล้ว copy
copy แล้วก็ ไปแล้วก็ไป paste อยู่ comment แล้วมันก็สิขึ้น
แล้วก็นี่ติ copy แล้ว
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้อง หาบันไดให้ขึ้นอยู่ มันคือบ่ได้วะ คอมเมนต์ก็กดแล้วเด้ กด2 นาทีติ นี่
หมอ
คัดลอกทั้งหมด
โอเค อันก้อยก็เข้าไปที่มันมีรูปสองคนแล้วสิมีหมายบวกมันบ่ก้อยก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วมันก็สิมี
รูปคนเนาะ
ก้อยก็สิ แท็บอยู่หม้องที่ว่า StreamYard
นี่แท็บ StreamYard
แล้วก็ แท็บแล้วก็เฮ็ดที่ว่ามันสิมีบอกว่า copy
Copy
copy แล้วก็ไปแล้วก็ไป paste อยู่ comment แล้วมันก็สิขึ้น
ใส่คอมเมนต์นะแต่อันนั้นนะ
อันนั้นเทิงติ
อันนี้
โอ้ยอันนั้นนี่ตัว โทรดู
โทรข้อหาแล้วจ้ะ
เราตื่นแล้วนอนหัวตื่น
เนี่ย
สัญญาณ ว้ายทำยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องหาบันไดให้ขึ้นอยู่ นะคะพี่ท่าบอกอยู่เลย เออจะโทรหาพี่ออฟเนี่ยพี่ออฟ ทำยังไงเนี่ยพี่ทาบอกแล้วก็ทำไม่ได้ นี่โทรหาพี่ออฟเนี่ย เดี๋ยวจะโทรอันยังก่อ Messenger นี่
อืม
เออ เอา
โทรข้อแล้วครับ เอาแบตสิหมดละ
แบตกระสิเบิด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไปยังไงน่ะพี่ออฟ
อะไรสอง
นี่ นี่รูปคนสองคนใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วกดตรงนี้ใช่ไหม
ก๊อปปี้ใช่
แล้วก็อันนี้เหรอ
ก๊อปปี้ข้างสีฟ้ารูดขึ้นไปให้มันเป็นสีฟ้าเห็นสีฟ้าข้างล่างไหมเออก๊อปปี้ตรงนี้แหละก๊อปปี้ใช่
เออ แล้วก็
มันเขียนว่าอะไรเออโอเคปิดปิด แล้วปิดทีนี้ มันเขียนว่าอะไรตรงนี้มันเขียน
ฮะ
ตรงนี้ว่าอะไร
มันก็เหมือน
ก๊อปปี้
คำว่าอะไรก๊อปปี้
เดิม
ก๊อปปี้เหมือนเดิม
ก๊อปปี้อีกเหรอ นี่มันเขียนว่าอะไร
เออ เออแล้วปิดปิดหน้านี้ลงมาปิดลงมา